ครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับเครื่องตัดหญ้า 411 นะครับ Mitsuyoshi ครับ cg411 ครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นยี่ห้อ Mitsuyoshi แต่คนละรหัสกับที่รีวิวครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วจะ nb411 แต่ตัวนี้นะครับ cg411 ครับ ก็ระบบทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับ ก็ ตามสภาพตามอายุนะครับก็ใช้งานมานานแล้วครับ10 กว่าปีแล้วครับ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นล้านหนักนะครับ รุ่นล้านหนัก คาบูจะ เห็นไม่ชัดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นของ ยินบา ก็เคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันครับคำว่า ยี่ห้อยินบานะครับ YINBA ยินบาครับ ก็เป็นรูปทรงของ nb411 นะครับแต่ผิดกันที่รหัสนะครับ ก็มาดู ชุดคันเร่งครับนี่ครับเป็นแบบนี้ครับ ก็มาตรฐานแข็งแรงครับล็อกได้ครับ ก็ ของ nb411 ของ Mitsuyoshi มันไม่สามารถล็อกได้นะครับนี่เป็นรุ่นที่ล็อกได้ครับ ไปล็อกคันเร่งได้ครับ เปิดขึ้นบนครับปิดลงล่างครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวก้านนะครับ ตัวก้านก็28 มิลครับ แล้วก็ แกนในนะครับก็9ฟันครับ นี่ครับยังเป็นของมันเองนะครับ Mitsuyoshi ครับ cg411 ครับ มาดูหัวเกียร์ครับนี่ครับหัวเกียร์รุ่นนี้นะครับ ทรงนี้ครับ ทรงโรบินครับ แต่ก็แตกไปหนึ่งด้านแล้วนะครับ แต่ยังใช้งานได้อยู่ครับ ทรงโรบินน็อตเป็นน็อตตัวผู้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวผู้ครับ ก็รุ่นนี้ ก็ยังดูแข็งแรงดีนะครับขนาดผ่านการใช้งานมานานแล้วนะครับ ตัวก้านก็เป็นของ NB ครับรูปทรงนี้ครับไม่มีบูทนะครับ ไม่มีบูทกันฝุ่นนะครับที่ปัญหาแตกกันบ่อยของ NB จะไม่มีนะครับ ถ้ามีจะเป็นรุ่น RBC ครับ ครับก็ตัวนี้มาด้วยอาการนะครับ เก่าเก็บครับ มาล้างคาบูเปลี่ยนสายน้ำมันครับเปลี่ยนหัวเทียนครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทกันครับ ก็เครื่องยังติดง่ายดีอยู่นะครับ ก็ เครื่องยังแน่นฟิตดีอยู่ครับแต่ก็ ผ่านการใช้งานมานานแล้วครับเป็น10 กว่าปีแล้วครับเจ้าของว่างั้นนะครับ ก็ยังแน่นๆดีอยู่ครับเครื่องจีนครับ Mitsuyoshi cg411 ครับ เดี๋ยวมาลองเบิ้ลดูครับ ก็ติดง่ายนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนล้างคาบูเป่ากองนะครับ แล้วก็มีแถมพิเศษคือท่อตันนะครับก็แมลงเข้าไปทำรังนะครับ ก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่แก้กันเป็นประจำนะครับ กับเครื่อง411จีนนะครับ Mitsuyoshi cg411 ครับ